สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่แม็กสวัสดีครับพี่ไม้ สวัสดีท่านผู้ฟังวันนี้เป็นพี่แม็กพี่ไม้ตลอด
<chuckles> ครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับทาง Facebook และทาง YouTube นะครับวันนี้ก็ขอเรียนเชิญนะครับรองศาสตราจารย์ดร.โอภาส กิจกำแหงคณบดีคณะบริหารธุรกิจนะครับ <chuckles> วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามถูกต้องครับ
แล้ววันนี้เนี่ยอยากมีเรื่องชวนคิดชวนคุยเยอะ แต่ก่อนอื่นเลยขออนุญาตสวัสดีปีใหม่นะครับ
อืม
ท่านผู้ฟังที่เคารพนะครับ
เทปแรกครับเทปแรก
เทปแรกนะครับของโอภาสนะครับกับพี่ไม้นะครับในวันพฤหัสบดีที่
ครับผม
20 นะครับมกราคมนะครับ ก็เลยปีใหม่มานิดหน่อย แต่จะบอกว่าเร็วไหมพี่ไม้ เมื่อวานนี้ยัง
เร็ว
31 ธันวาเลย แป๊บๆนี่ 20 มกราแล้ว ในหวยออกมา
ใช่ครับ
2-3 รอบแล้วนะ 2 รอบแล้ว
อืม
และแป๊บๆก็จะสิ้นเดือนอีกแล้ว
อืม
แป๊บๆก็จะกุมภามีนาแล้วก็ไป
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันกำลังบ่งบอกอะไร
อืม
มันบ่งบอกถึงว่าเวลาเนี่ยมันผ่านไปเร็ว ผ่านไปเร็วเพราะอะไรรู้ไหมพี่ไม้
อืม
เพราะว่าความคิดของเราเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยมีการวิจัยว่าเราเนี่ยมีความคิดแต่ละวันเนี่ยเลอะเทอะเละเทะนะเลื่อนเปื้อนเนี่ย
ครับ อืม
วันละประมาณ 24,000 ถึง
อืม
30,000 เรื่อง แต่ผลการวิจัยใหม่เท่าที่ได้ยินมาบอกไม่ใช่
อืมต่อวัน
มีทั้งหมดโดยประมาณ 70,000 เรื่องต่อวัน
โอ้โห
มีประมาณ 70,000 เรื่องต่อวัน
ลองไปนับกันดูลองไปนับกันดู
นะครับ ประมาณ 70,000 60,000 70,000 เรื่องต่อวัน บอกเลยว่าทำไมจะเป็นไปไม่ได้ ใน 60 นาทีนี่ไม่รู้กี่ร้อยกี่พันเรื่องแล้วมันไปเนี่ย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยปั๊บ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 เนี่ยจิตเกิดดับอยู่ตลอดเวลา
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปีใหม่เนี่ยปี
ใช่ครับ
2500 นะ 65 เนี่ยปีขาลเนี่ย
ครับ
ข้อที่1เลยนะ ไม่ต้องไปดูดวงฮวงจุ้ยบ้าบอคอหารแก้ชงแก้เชงไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น เราคิดว่าปี 2565 เนี่ยจะพัฒนากายและจิตยังไง
อืม
2 เรื่องพอ
ครับ
จะพัฒนากายและจิตอย่างไร นี่คือข้อที่1นะ กับข้อที่ 2 ถ้ามันมีสถานการณ์อะไรมาเนี่ย
ครับ
เราจะเตรียมพร้อมในการแก้ปัญหาอย่างไร แค่นี้พอ แต่2เรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มาก หลายคนเนี่ยพี่ไม้ทราบไหมว่า พอไปใกล้ๆปีใหม่ว่า เดี๋ยวปีใหม่ฉันจะทำอย่างนั้นจะทำอย่างนี้ เชื่อว่าประมาณตอนนี้นะ 31 ท่านที่กำลังคิดอยู่เนี่ยกำลังฟังอยู่เนี่ย
ครับ
ก็คิดเหมือนกันว่าปีใหม่ฉันจะทำอะไร แต่บอกตรงๆมีกี่คนช่วย
อืม
report มาหน่อยซิว่า แล้วได้ทำไปในกี่คน หรือยังเหมือนเดิม ใช่ไหม
ได้เริ่มทำถูกไหมฮะได้เริ่มทำแล้วเพราะข้ามปีแล้ว
ได้เริ่มทำไหม หรือว่าเริ่มทำแล้วแป๊บเดียวมันยังไม่ต่อเนื่อง
อืมอืมอืม
อย่าลืมนะว่าคิดโดยไม่ทำแต่เสียเวลาคิด แต่ถ้าเกิดทำโดยไม่คิดมันจะเสียเวลาทำ เพราะฉะนั้นคิดกับทำเนี่ยจะต้องไปพร้อมกันและเป็นเหตุเป็นผลซึ่งกันและกัน
อืม ครับ
เนาะ แล้วต่อไปนี้ไม่ต้องถามว่าทำไมสุขภาพถึงจะดี ทำไมถึงจะไม่ต้องทำไม ทำไม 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 เปลี่ยนเลยครับ เปลี่ยนจากทำไมเป็นอย่างไรสะเก็ดเงินหายได้ ไม่ต้องถามว่าทำไมจะถึงจะต้องหาย ทำไมถึงจะเป็นเลิกถาม
อืม
ไม่เอาแล้ว ถามว่าจะทำอย่างไรถึงจะหาย
อืม
ไม่ถามว่าทำไมมันถึงเป็น นะไม่ต้องไปโบ้ยกับสิ่งอะไรที่มันไร้สาระไม่เอาอีกต่อไป
อืม
นะครับ
อืม
แล้ววันนี้ไอ้
ครับ
70,000 เรื่องเนี่ยอยากจะบอกพี่ไมค์ว่า ส่วนใหญ่แล้ว 70,000 เรื่องเนี่ย คลิกเข้าไปเนี่ยในสมองเนี่ยไปดูซิว่าลบกี่เรื่องและบวกกี่เรื่อง
อ
เชื่อหืรือไม่ประมาณ
ม
90% ลบหมด
อืม
90% ลบหมดจริงๆนะจะบอกให้
ครับ
นะรถติดไม่ดีเลย
อืม
มอเตอร์ไซค์ตัดหน้านี่สารเลวมาก
อืม
แกร็บมาส่งช้าด่าแกร็บอีกต่างหากเจ้านายปัญญาอ่อนงี่เง่าก็เถียงกัน
อืม อืมครับ
ใช่เลยต่อไปนี้นะกูจะต้องจะเถียงกับใครจะต้องคิดก่อนเลยคนนั้นมันเป็นปัญญาชนหรือเป็นปัญญาอ่อน ทำไมเมียเป็นอย่างนี้ทำไมลูกเป็นอย่างนี้ทำไมเพื่อนเป็นแบบนี้ทำไมเหงาจังสารพัดลบหมดเพราะฉะนั้นบอกเลยว่ามันจะลบเนี่ยโดยประมาณ
อืม
80-90% ต่อวัน จึงเป็นประเด็นทำให้แบบว่าคนคิดลบมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการคิดลบเนี่ยให้เปลี่ยนเป็นคิดบวกง่ายมาก กรุณาเสพแต่เรื่องบวกๆกรุณาเสพแต่เรื่องดีๆ ความเครียดจากโรคสะเก็ดเงินเกิดจากอะไรรู้หรือไม่อ่ะพี่ไม้ว่าไง เรียนมาเยอะแล้ว
คิดลบเนี่ยอาจารย์
เพราะคิดลบสาเหตุที่คิดลบเพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะคิดลบ
uncontrollable ไม่สามารถไป
อืมอืมอืม
control ได้
อืมครับ
มันขึ้นมา8เม็ดแล้วมันขึ้นมา10เม็ดแล้วมันขึ้นเป็นหมื่นแล้วเมื่อไหร่จะลงไป
อืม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  อืม
คิดไปว่า uncontrol แล้วใจร้อน
ครับ
แล้วอยากให้มันยุบเร็วๆบอกเลย ถามจริงๆเถอะมันได้ไหม กับอีกข้อหนึ่งก็คือคิดวนเวียน คำว่าความเครียดท่านผู้ฟังมันแปลว่าวังน้ำวน วังน้ำวนแปลว่าวนอยู่ในหัวกบาลเนี่ยนึกออกไหม เหมือนพายเรือในอ่างอบนวดเนี่ยวนอยู่นั่นน่ะแล้วไม่ออกไปไหนวนๆเมื่อไหร่จะหายเมื่อไหร่จะหายจริงหรือไม่เมื่อคิดแบบนี้ปั๊บจะกลายเป็น2เด้งเด้งแรกคือเครียดกับเรื่องสะเก็ดเงินเรื่องที่2ก็คือเครียดกับเรื่องที่เครียด
อืม ครับ อืม
งงไหมเรื่องที่1คือเครียดกับสะเก็ดเงินเรื่องที่2คือเครียดเพราะไม่อยากจะเครียด
อืม
เรื่องที่2มันทำให้เรื่องที่1เนี่ยมันบานปลาย
อืม
พอเรื่องที่1บานปลายก็ส่งผลให้เรื่องที่2บานปลายไปกันใหญ่เลย แล้วบอกเลยว่าคำคำนี้ที่โอภาสพูดเนี่ยนะไปเปิดในเพจไหนก็ไม่เจอไปเปิดใน Google ก็ไม่เจอเพราะว่าวิธีการลดความเครียด1 2 3 4อันนั้นคือยาทา แต่ที่จะให้วันนี้คือยากิน
ครับ
นึกออกไหมก็คือการหยุดคิด เมื่อไหร่ถ้าเกิดว่ายังคิดอยู่ กับอีสะเก็ดเงินอยู่เนี่ย บอกเลยว่าไม่มีวันที่จะหายเครียดและไม่มีวันที่จะดีขึ้นอ้าวอาจารย์มันเครียดมันแสบร้อนมันนู่นมันนี่บอกเข้าใจทุกประการเพราะเคยเป็นงูสวัสด์เคยเป็นเกาต์อย่างรุนแรงเข้าใจไม่ใช่ไม่เข้าใจเป็นเกาต์ขอโทษยิ่งกว่าสะเก็ดเงินเดินแทบคลาน
อืม
เดินเนี่ยแทบคลานเดิน3เท้า4 เท้าจะบอกให้แล้วปวดปวดไม่พอบวมแดงร้อน
อืมอืม ครับ
ข้อเคอเจ๊งชิบหายวายป่วงหมด เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าเข้าใจ ห้ามพูดว่าหม่อมฉันไม่เข้าใจเข้าใจแต่ถ้าเกิดเครียดแล้วยิ่งไปกันใหญ่1จะไป2แล้ว2จะวนหา1จริงไหม
ครับ อืมอืมอืมจริงจริง
ยอมรับข้อนี้ก่อน เมื่อยอมรับปั๊บแล้วหาให้เจอตกลงเครียดเรื่องอะไรเอาฟัง
ใช่ครับ
นายกเป็นสะเก็ดเงินเลเวล3คือสมมุติว่าขึ้นเยอะ นายขอก็เป็นเลเวล3เหมือนกันก็ขึ้นเยอะ พี่ถามไม้นิดหนึ่งว่ากกับขอเนี่ยจะมีความทุกข์เท่ากันไหม
ไม่เท่ากันแน่นอน
ไม่เท่ากันเพราะอะไรนายกเป็นไปได้ว่านายกอาจจะเป็นคนที่ปฏิบัติธรรม
ใช่ครับ ครับ
หรือมีความเข้าใจว่าอ๋อมันเกิดขึ้นแล้วยอมรับปรับตัว
อืม
ยอมรับปรับตัว นะปรากฏกอไก่ก็เอาตัวเข้ามาที่ Ze-Oil เข้ามาที่
ครับ
Empower Life
ที่เพจครับ
ที่เพจหลังจากนั้นค่อยๆฟังคนอื่นเอาคิดในแง่บวก ตัดอาหารแสลงทิ้งตัดไขมันทรานทิ้ง
อืม อืม
ตัดของอัปมงคลทิ้งเอาดีเข้าและเอาเน่าออกทำดีทงดีท็อกทำทุกอย่างดีทำอารมณ์ให้แจ่มใสรักษาปอดม้ามและไตอย่างดี
อืม อืม อืม
ให้เครื่องกรองอย่างดีแล้วเขาก็นั่งเขียนไหมเขาเขียนว่าอดีตที่ผ่านมาอ๋อไม่ดีดังต่อไปนี้1ดื่มน้ำน้อย2ขาดการออกกำลังกาย3ไม่เคยโดนแดดเลย4ตามใจปากนะตามใจปากเป็นหมูตามใจจูเป็นเอดส์ตามใจปากท้องอิ่มตามใจอิ่มท้องโตอะไรเนี่ยเขาก็เขียนมาหมดแล้ว1
อืม อืม <chuckles>
2 3 4 5เนี่ยเป็นยังไงเขาก็มาเขียนดูว่าเป็นยังไงปรากฏว่าข้อที่1ดื่มน้ำน้อยก็กลายเป็นดื่มน้ำเยอะ2กินตามใจปากมากเกินไปต่อไปนี้ก็ระมัดระวังใช่ไหม3ไขมันทรานก็ไม่แล้ว3
ครับ อืม
4 5พอเขามาดูปั๊บก็ดีขึ้นจะมีพัฒนาการดีขึ้นนายกเลยรอดไป
อืม
ส่วนนายขอไปหาหมอไม่ได้ว่าอะไรหมอก็ให้ยาสเตียรอยด์มา แล้วพอกินยาสเตียรอยด์ปั๊บก็บ่นไงว่าทำไมไม่หายสักทีปรากฏว่าหายหายจริงแต่หน้า
อืม
moon face หน้าบวมบานออกมาแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ไม่สนใจใครไม่เชื่ออะไรใครหรือเชื่อเหมือนกันแต่ปรากฏว่าไปเอายาหม้อยาผีบอกยาผีหลอกมากินกันใหญ่ไตก็ทำงานหนักพอไตทำงานหนักก็ไม่ขับของเสียออกไปสะเก็ดเงินมาทันทีคราวนี้สะเก็ดเงินดอลลาร์สะเก็ดเงินเปโตรแม่งมาหมดเลยทีนี้มาทั้งทุกสกุลเงินมันก็ไปกันใหญ่ปรากฏที่ยกตัวอย่างว่ากกับขอกยอมรับและปรับตัวแต่ขอเนี่ยเขาตกใจตกใจแล้วก็เครียดแล้วเครียดแล้วหาทางที่ผิดแล้วไปกันใหญ่
อืม อืม ครับ อืม
นึกออกไหม
ครับ
แล้วพอไปเจอใครปั๊บตายแล้วรังเกียจนู่นนี่นั่นอีนั่นก็ปากเสียมารังเกียจเป็นเอดส์หรือเปล่าดูนี่บางคนขอโทษต้องพูดตรงๆเพราะเคยมีคำถามใช่ไหมพอเป็นแบบนี้ปั๊บก็เครียดไปกันใหญ่
ครับ ใช่ๆๆๆ
ก็เลยบอกว่าขอถ้ามาปรึกษากับกอซะ มาปรึกษากับกอและรู้แนวทางขอก็จะดีขึ้น
อืม
แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นวันนี้ที่บอกว่าเครียดไม่ต้องไปดูเพจไหนฟังหม่อมฉันยอมรับปรับตัวเข้าโครงการค่อยๆ
ใช่ครับ
และพยายามปฏิบัติธรรมว่าโลกนี้โรคนี้และโลกนี้ไม่ได้มีเราเพียงแค่คนเดียว
อืม
ยังมีคนลำบากกว่าเยอะ
อืม ครับ
ขอความกรุณาคิดว่าถ้าวันนี้ยังมีชีวิตอยู่โชคดีที่สุด ขอโทษสงสารดาราสงสารใครๆซึมเศร้าฆ่าตัวตายเขาไม่มีโอกาสแก้ไขหรือทำอะไรอีกแล้ว แต่เรายังมีโอกาสเพราะฉะนั้นกรุณากลับมาดูแลแต่ไม่ให้ใส่ใจกับสุขภาพมากจนกลายเป็นความเครียดจนกระทั่งไม่ใส่ใจเรื่องสุขภาพจิตเข้าใจไหม
อืม อืมใช่ครับใช่
บ้านหลังเนี้ยที่อยู่เนี่ย นะบ้านหลังเนี้ยที่ชื่อว่านายโอภาสบ้านหลังนี้ที่ชื่อว่านายโยธินเนี่ย มันเป็นบ้านชั่วคราวเท่านั้นนะ ไม่เกิน100 ปีอย่างมากก็108 109 ปีก็เสด็จอีเก้งตายเรียบร้อยมันไม่นานอย่าวุ่นวายกับอีบ้านเช่าหลังนี้เยอะ กรุณาคิดถึงบ้านที่เรากำลังสร้างด้วยบุญกุศล ว่าบ้านหลังนั้นจะยาวนานอันนั้นน่ะจะเป็นยังไง
อืม
ร่างกายก็ไม่ใช่ของเราร่างกายแปลเป็นไทยว่ารังของโลกแปลว่าถุงขี้แปลว่าถุงขี้ตื่นเช้ามาลองไม่อาบน้ำสัก2 วันขี้ตาขี้มูกขี้จมูกขี้ปากขี้ไคลขี้แตกขี้แตนท้องเสีย
<chuckles>
เป็นถุงขี้เพราะฉะนั้นอย่าใส่ใจกับเรื่องนี้มาก
ครับ อะฮะ ครับ
จนเกินไป จงเอาร่างกายหรือบ้านเช่าหลังนี้อยู่อาศัยให้ดีที่สุดเพียงแค่ชั่วคราวอาศัยบ้านหลังนี้สร้างกุศลให้หลุดพ้นวันนี้ฝากบอก
อืม อืม อืม
กรุณาทำบ้านหลังนี้ให้ดีเพียงแค่อาศัยสร้างกุศลและหลุดพ้นให้ได้ท่องไว้เอาแค่นี้
ครับ
โอเคนะพี่ไม้ขอพูดต่อเดี๋ยวลืมคนนี้เป็นสะเก็ดเงินแต่ปรากฏว่าเมื่อทำใจเข้าใจยอมรับได้ช่วยเหลือผู้อื่นนู่นนี่นั่นขอโทษมันจะปะทุแค่ไหนแต่อยู่ได้กับอีกคนไม่เป็นโรคอะไรเลย
อา ขอบคุณมากเลยครับอาจารย์ แหม ครับ
นะไม่เป็นโรคอะไรเลยแต่ปรากฏเป็นทุกข์ทั้งวันเพราะว่าโลภโมโทสันปัญญาอ่อนเล่นการเมืองงี่เง่านู่นนี่นั่น
ครับอาจารย์ ครับ
ประสาทเสียสร้างแต่อกุศลกรรม ขอโทษนะคนแรกดีกว่าเยอะ คนที่เป็นสะเก็ดเงินและทำกุศลแล้วสร้างคุณงามความดีดีกว่าเยอะดีกว่าอีเปรตคนที่สองดีกว่าเยอะ
ครับ ครับอาจารย์
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ากรุณามองแต่ไปทางขี้หมาอย่างเดียวกรุณามามองดอกไม้ด้วย
อืมๆๆ ครับ
นะเออ
มันมีสองมุมมีสองด้านตลอดนะครับทุกๆอย่างมันมีสองด้านตลอด
ใช่ ใช่
โอเคขอบคุณมากครับอาจารย์ก็อยากจะบอกว่าทุกๆคนก็เป็นกำลังใจให้นะครับคืออยากจะให้ทุกคนน่ะจริงๆอย่างที่อาจารย์บอกอะโรคเนี้ยไม่ได้มีคนคนเดียว นะครับไม่ได้มีคุณเป็นคนเดียวนะครับมีหลายๆคนนะครับที่เป็นนะฮะอย่างคนในครอบครัวผมเนี่ยก็2 ถึง 3คนแล้วที่เป็นโรคนี้ แต่เราก็สามารถที่จะดูแลแล้วก็อยู่กับมันได้แล้วก็ใช้ชีวิตกับมันได้มีความสุขกับมีความสุขกับชีวิตได้นะครับ
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ขอให้เราเข้าใจปรับตัวและแก้ไขมันซะนะครับ
ใช่ใช่ใช่
เราต้องยอมรับมันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่อาจารย์บอกเนี่ยคือถูกต้อง
ใช่ใช่
จะไม่เป็นคืออย่างนี้เราต้องตั้งโจทย์ว่าเราทุกวันเนี้ย บนโลกใบเนี้ยณวันนี้ด้วยตอนนี้ทำไม เราถึงเป็นหนึ่งนะเราคุณลองมองดูย้อนกลับดูนะว่าอาหารการกิน จากตอนนี้ผมจะ40แล้วเร็วมากเลยอาจารย์
อืม
แป๊บหนึ่งจะหลักสี่แล้วนะ สมัยก่อนตอนที่ผมเรียนอยู่ตอนอายุ10กว่าตอนที่เรียนเวลาจะกินข้าวทุกมื้อผมกินข้าวที่บ้านแม่ผมทำกับข้าวให้ถูกไหมฮะตอนที่เรียน ทุกคนก็จะไปกินข้าวเย็นทุกอย่างไม่ได้มีการซื้ออะไรมามากมายทุกคนก็จะกินข้าวในบ้านบ้านก็จะทำกันเยอะๆก็กินกันพร้อมกันก็ทีเดียวนะฮะ ผมจำได้ว่าภาพเหล่านี้พอผ่านจากมัธยมมาเป็นมหาลัยพอมาช่วงอายุที่ผมมา20กว่า25ขึ้นไปเนี่ย ไม่มีแล้ว ไม่มีสิ่งเหล่านั้นอยู่แล้วผมไปไกลที่ว่าเราจะต้องไปซื้อกินเร่งด่วนอาหารเร่งรีบแล้วก็ไม่ต้องเข้าใจว่าเราไม่สนใจเรื่องสุขภาพเลย เพราะว่าวัยนั้นเป็นวัยที่แบบว่าใช้ชีวิตให้มันเต็มที่นะครับอยากเรียนรู้กับเรื่องโลกใบนี้มีอะไรให้เราเรียนรู้อีกเยอะอยากจะไปศึกษาอยากไป เที่ยวเตะอยากจะไปอะไรทุกๆอย่าง คือมันทำให้เราใช้ชีวิตแบบว่าเต็มที่กับชีวิตไปเลยจนเราไม่ได้มองเรื่องสุขภาพจนวันหนึ่งเขาผ่านจากอายุตรงนั้นไม่ได้ยาวเลยนะจาก20กว่ามาแค่30ต้นๆเนี่ย นะฮะคุณก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของชีวิตของคุณทันทีเลยว่าเฮ้ยสุขภาพของคุณเนี่ยถ้าบางคนที่แบบว่าเป็นหนักๆใช้ชีวิตเยอะๆจนเนี่ยร่างกายก็จะเห็นทันทีว่า30ต้นๆก็แสดงออกแล้ว ตอนนี้ เพื่อนผมก็มีคนที่เสียไปแล้วด้วยตั้งแต่อายุ20ปลายๆก็มีเพื่อนรุ่นเดียวกันที่เสียไปแล้วก็มีกับป่วยติดเตียงตอนนี้เริ่มดีขึ้นก็ม
ลูกศิษย์พี่เปีล่า
ให้เห็นไม่ใช่อาจารย์ไม่ใช่
มีลูกศิษย์พี่บ้างไหมไม่ใช่เนาะ
ไม่อย่างครับ
ลูกศิษย์ยังอยู่ครบอืม
ก็มันมีแบบเนี้ยให้เห็นอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับเพราะฉะนั้นจะบอกว่าอาหารทุกวันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ว่าเราต้องกินทุกๆมื้อวันละ3มื้อ
อืม
และอาหารทุกวันนี้ก็อาหารแปรรูปสารกันบูดสารกันเสียสารปรุงแต่งสารปรุงรสนะครับทุกๆอย่างใส่ เข้ามาแล้วเราก็กินกินกินของหวานหวานจัดๆอร่อยต้องอร่อยต้องหวานนะฮะต้องเต็มที่กับชีวิตมันเป็นอย่างเงี้ยเราจะไม่มันไม่จะไม่ไอ้นี่ได้ยังไงถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ที่เราป่วยกันไม่แปลกผมไม่แปลกใจที่เราป่วยกันแต่เมื่อเรารู้แล้วเราแก้ไขแล้วอย่างคุณเพชร คุณเพชรที่ป่วยเป็นโรคสะเก็ดเงินทั้งตัวแล้วก็หายทุกวันนี้คุมอาหารทาน Ze-Oil ทานวิตามินซีอะไรต่างๆไป check up ผลเลือดมาเอาผลเลือดมาแชร์ให้กับเพื่อนๆมาดูอีกนะฮะผลเลือดออกมาดีมาก ดีมากๆเลยนะฮะว่าเราดู การที่เราดูแลสุขภาพของสะเก็ดเงินไม่ใช่แค่โรคสะเก็ดเงินมันกลายเป็นที่ว่าคุณจะได้ชีวิตใหม่คุณจะได้โลกเขาเรียกว่าโลกใบใหม่ของคุณเลยนะฮะการใช้ชีวิตโลกใบใหม่ของคุณเลยเบาหวานคุณก็ไม่มีความดันคุณก็ไม่มีไขมันคุณก็ไม่มีโรคอะไรคุณก็ไม่มีเพราะว่าคุณดูแลตั้งแต่จุดเริ่มต้นคุณดูแลตั้งแต่อาหารการที่อาหารดีคุณกินกินกินเข้าไปการกินเข้ากินได้ ย่อยได้ถ่ายออกคุณนอนหลับทุกอย่างคุณทำโฟนี้เป็น flowchart ในชีวิตของคุณคุณทำทุกวัน เพราะฉะนั้นชีวิตนี้คุณก็จะมีแต่สิ่งที่สดใสออกมาตลอดเพราะคุณได้เริ่มปรับเปลี่ยนและแก้ไขและพัฒนาตัวเองขึ้นมานะฮะเพราะฉะนั้นผมอยากจะให้กำลังใจกับทุกๆคนเลยนะครับที่มาฟังอยู่ในวันนี้นะครับและที่เป็นอยู่ในวันนี้นะครับอยากให้ทุกคนได้ผ่านแล้วก็พ้นมันไปได้นะฮะ
นะเมื่อกี้คุณไม้พูดถึงคนหนึ่งบอกว่าไปตรวจเบาหวานก็ไม่มีไปตรวจความดันก็ไม่มีไปตรวจอะไรอะไรก็ไม่มี
ครับ
คำถามคือคนนี้เนี่ยมีความสุขใช่ไหม
มีแน่นอน
มีความสุขเรื่องอะไรสุขภาพ
ถูกต้องครับ
แต่เชื่อหรือไม่ว่ามาดูต่อนะคนคนนี้เนี่ยคิดไหมว่าเขาจะมีความทุกข์เรื่องอื่นๆมีไหม
อืม อืมต้องมีอยู่แล้วครับในชีวิตมันต้องมีแน่นอนทุกเรื่องต้องเข้ามาต้องมีทั้งบวกและลบถูกต้องครับ
มีไหม ก็มีอยู่แล้ว จริง เพราะฉะนั้นถ้าผู้ฟังฟังให้ดีวันนี้จะแบ่งให้ความทุกข์ตรงๆเลยความทุกข์ในทางโลกนะแบ่งตรงๆก็คือความทุกข์ในเรื่องของกายและใจ
ครับ ครับ
กายและใจท่านที่ป่วยกายฟังให้ดีๆว่ากายก็เรื่องของกายอย่าเอาใจไปยุ่งกับมัน มันได้ไงล่ะค่าอาจารย์มาอยู่ด้วยกันใช่ไหม
ครับ อืม
ถามจริงๆถ้าเรากลายเป็นผู้รู้ผู้ดูผู้เห็นไม่ได้เป็นผู้เป็นจะไม่มาก
อืม
ฟังใหม่ ถ้าเราเป็นผู้รู้ผู้ดูผู้เห็นแต่ไม่ได้เป็นผู้เป็นจะป่วยไม่มาก
ครับ อืม
แต่พอบัวกายไม่ใช่ผู้รู้ไม่ใช่ผู้ดูไม่ใช่ผู้เห็นแต่กลายเป็นผู้เป็น เราเป็นจะมีคำว่าเราเป็นหนัก เพราะว่าได้กับตัวเอง พอปฏิบัติธรรมมาเรื่อยมีอยู่วันหนึ่งปวดเกามากพี่ไหมปวดมาก
อืม ครับ
ปวดจริงๆแต่ปรากฏเอาวันนี้ลองดูปวดก็ปวดไปมองดูซิใครปวดลองไปดูซิปวดก็ปวดดูเฉยๆเฮ้ยมันเบาลงแล้วนอนได้ เบาลงแล้วนอนได้เป็นอย่างนี้อยู่2คืน
อืม ครับ
เป็นอย่างนี้อยู่2คืนเลยมีความรู้สึกว่า คำสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสามารถนำมาใช้ได้จริง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามองตายแล้วฉันเป็นสะเก็ดเงินไปใหญ่เลย
อืมอืม
อ๋อเป็นสะเก็ดเงินเป็นผู้รู้รู้ว่าเป็นสะเก็ดเงิน
อืม
ผู้ดูดูว่าเป็นสะเก็ดเงินผู้เห็นเห็นว่าเป็นสะเก็ดเงินก็แค่นี้ ก็แค่นี้
ครับ
แสบร้อนก็ทายาแต่ไม่เอาใจไปผูกหรือไม่เอาใจไปเพิ่มแล้วมันจะดีขึ้น
ครับ ครับ อืม
แล้วมันจะดีขึ้นเอง นึกออกไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเรื่องกายก็เรื่องหนึ่งอะไรนะ
เหมือนกับ ไปแต่งใช่ไหมอาจารย์ เหมือนกับการที่เราไปแต่งให้มันเพิ่ม
ถูกต้อง
ปริมาณความฟุ้งขึ้นไปขึ้นอีก
ถูกต้อง อย่างที่พูดทุกครั้งเรื่อง15แต่ drama 50
อืม
เข้าใจไหม drama 50ตายแล้วคนจะรังเกียจไหมจะได้งานไหมจะเป็นยังไงบ้างจะเยอะขึ้นไหม
อืม อืม ครับ
แปลว่าสังเกตดูนะจะอย่างงั้นอย่างงี้ไหมมันจะมีจะแล้วไหม จะแล้วไหมจะเพิ่มขึ้นไหมคนจะรังเกียจไหมใช่ไหมจะนู่นนี่ไหมจะไหมเนี่ย
อืม อืม ครับ อืม ครับ
ขอโทษเถอะมันเป็นอนาคตเห็นเปล่า
อืม
มันเป็นอนาคต เมื่อไหร่ที่มนุษย์คิดถึงอนาคตจะเครียด และเมื่อไหร่คนคิดถึงอดีตจะเครียดอีที่ซึมเศร้าทั้งหลายทั้งปวง
ครับ
คิดถึงปมต่างๆคิดถึงคำด่าคำต่อว่าต่อขานหรือประสบการณ์ในทางที่เลวร้ายที่โดนกระทำมาแล้วอยู่ในใจนี่แปลว่าคิดถึงอดีต
อืม ครับ
หรือคิดถึงอนาคตอีสองคนนี้เครียดทั้งคู่
ถูกต้อง
ซึ่งเราก็เป็นพี่ไมค์ก็เป็นใครๆก็เป็น
ถูกต้องถูกต้อง
แต่ถ้าไม่ได้ฝึกจะเป็นหนัก ฟังหม่อมฉันดีๆถ้าไม่ฝึกจะเป็นหนักเพราะว่าจิตที่ฝึกดีแล้วจะนำความสุขมาให้ ในทางกลับกันถ้าเกิดจิตที่ไม่ได้ฝึกหนักเลย
อืม
และขอโทษอย่าโกรธนะเป็นโรคนี้เสร็จหายและรู้ได้ไงว่าโรคอื่นไม่มา
อืม อืม ครับ
โรคอื่นอาจจะหนักกว่านี้อาจจะเบากว่านี้ใช่หรือไม่
ถูกต้องครับ
อีคนที่ไม่เป็นอะไรเลยเนี่ยจะต้องมีการพลัดพรากไหม
อืม
ฮะมันต้องมีอยู่แล้วไม่จากเป็นก็จากตายอาจจะมีล้มละลายเพราะโควิดก็ได้อาจจะมีเรื่องนู้นเรื่องนี้มาก็ได้ใช่หรือไม่ตราบใดที่ยังต้องเกิดมาแปลว่าคุณมีทั้งของดีและของไม่ดีมา
ถูก ถูก ต้องครับ ใช่ครับ
จึงมีหน้าที่ต้องใช้ของเก่า มีหน้าที่ใช้กรรมเก่าแล้วสร้างกรรมใหม่ นะ
อืมอืม
แล้วก็คือทำจิตใจให้ผ่องใสสะอาดบริสุทธิ์เป็นแบบนี้จริงๆเขาให้มาเพียงแค่ระยะเวลาหนึ่งเขาบอกอะสมมติคนเกิดมาคนหนึ่งเนี่ยฉันให้เธอ22ปีฉันให้เธอ50ปีฉันให้เธอ58ฉันให้เธอ98แต่ละคนวิบากไม่เหมือนกัน
ครับ
อายุไม่เท่ากัน สิ่งที่ทำมาก็ไม่เหมือนกันแต่เธอจะรู้เท่าทันแล้วแก้ไขหรือไม่ ถ้ามาปั๊บเธอยังยึดติดยังบ้าๆบอๆอยู่เธอยังเครียดเธอทำในสิ่งที่เลวร้ายอยู่เธอก็สอบไม่ผ่าน
อืม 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 วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะครับที่มาช่วย
ดีมากเลยพี่ไม้
ให้คำแนะนำเรา
เดี๋ยวก่อนนะพี่ไม้จะ support พี่ไม้หน่อย
ขอบคุณมาก
support พี่ไม้หน่อยพี่ไม้เห็นอันนี้ไหมกระดาษใบนี้ไหม
ๆเห็นครับ
และเห็นอะไรอีก
ก็เห็นทั้งที่ใหญ่และเล็ก
กระดาษแผ่นนี้เนี่ยมีอะไรที่มันเด่นขึ้นมาไหม
ก็มีไอ้ปากกาเขียนขึ้นมาครับ
มีจุดตรงนี้อันหนึ่งใช่ไหมมีจุดตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
คำถามคือว่าพื้นที่สีขาวยังเหลือเยอะไหม
เหลือเยอะแน่นอนครับ
แต่ปรากฏว่าไปวุ่นวายอยู่กับอีนี่อันเดียว
ถูกต้องครับ <chuckles> อืม
ทุกคนไปวุ่นวายอยู่กับอีนี่อันเดียว
อืม
อีนี่นายด่า
อืม
นะอีนี่เมียนอกใจ อีนี่ลูกซนอีนี่สะเก็ดเงิน
ครับ อืม
นึกออกไหม
อืม เข้าใจครับ
จนกระทั่งทำให้พื้นที่สีขาวเนี่ยเละเทะไปด้วยเพราะอีนี่แผ่กระจาย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามอย่าไปสนใจมันมากเมื่อไม่สนใจมันมากมันจะอยู่แค่นี้และพื้นที่สีขาวเรายังอยู่ครบ
อืม อืม ใช่ครับ
เพื่อนดียังมีไหมพ่อแม่ดีๆยังมีอยู่ไหมงานการที่ดียังมีเพื่อนกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมยังหายใจได้ยังกินได้ยังนอนได้ยังเดินได้ยังสารพัดเลยเพราะฉะนั้นพื้นที่สีขาวเยอะเหลือเกินไปสนใจอะไรกับอีนี่เยอะแยะ
แน่นอน ใช่ครับ อืม อืม
แค่นั้นเอง
ขอบคุณมากครับชัดเจนมากๆเลย <laughs> วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะครับแล้วมาเจอกันใหม่นะครับพรุ่งนี้ฝากอีกหนึ่งรายการนะครับมีนัดกับอิดเวลาบ่าย 3 โมงนะครับนะฮะนะวันทุกวันศุกร์นะครับมีนัดกับอิดแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันทุกวันพฤหัสเวลา 1 ทุ่มตรงนะครับรายการดีๆของเราเราก็จะมาวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับรองศาสตราจารย์ดรโอภาสกิจกำแหงคณบดีคณะบริหารธุรกิจนะครับวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับครับขอบคุณครับพี่ไม้ขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับโชคดีครับ
ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ บ๊ายบายครับ